สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องของ ICE CHANIKA เนาะและนี่คือ CHANIKA TAROT นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ pick a card กันอีกเช่นเคยเนาะในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง เสน่ห์ในตัวคุณที่คนรอบข้างเนี่ยมองมาคืออะไรนะคะ มีวันนี้ก็จะมีเป็นยางมัดผมนะ มีสีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีม่วง เลือกมา 1 อันนะคะ สีที่เราชอบที่สุด แล้วก็เดี๋ยวไอจะทำ time stamp เวลาไว้ให้ข้างล่างเนาะ ไว้กดเข้าไปดูคำทำนายของ ยางมัดผมที่เราเลือกไว้ได้เลยนะคะ ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของไอด้วยนะ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆให้มารับชมกันต่อไปนะคะ โอเค เราไปเริ่มคำทำนายกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกยางมัดผมสีฟ้านะคะ มาดูกันเลยว่าคนเสน่ห์ของคุณที่คนรอบข้างมองมานี่คืออะไรนะ มีไพ่ Poet Athlete นะคะ แล้วก็ Teacher นะ ดูเหมือนว่าคนรอบข้างเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนที่เรียบร้อยนะ คือเรียบร้อยในการที่เป็นภายนอกนะ ก็คือ เป็นคนที่ดูผู้ดีอ่ะแล้วก็มันไม่ใช่ผู้ดีในเรื่องเกี่ยวกับเงินทองหรือว่าเงินตรานะ แต่เป็นผู้ดีในเรื่องบุคลิกนิสัย แล้วก็การพูดคำจาอะไรเงี้ย คุณดูมีภาษาที่สุภาพในการพูดกับคนรอบข้างแม้แต่จะเป็นคนที่อยู่รอบตัวที่มันเป็นคนสนิทจริงๆ คุณก็จะพูดจากับเขาแบบว่าเพราะๆอะไรเงี้ย อาจจะแบบไม่ได้พูดภาษาไม่สุภาพขนาดนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่ถ้าเกิดเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเกิดเป็นคนที่ให้คำแนะนำคนอื่นนะ คุณจะมีสัมบัติสำนวน คุณจะมีคำเปรียบเปรยที่มันแบบว่าฟังแล้วว้าวอ่ะ ทำให้คนรอบข้างเขามองว่าคุณเป็นคนที่ใช้คำพูดในการพูดเก่ง คุณอาจจะเป็นทำอาชีพในด้านนี้อยู่ก็ได้นะคะ เป็นวิทยากร เป็นครู เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวคุณเองบางทีอาจจะเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะในเรื่องต่างๆ หรือว่ามีบุคลิกโดดเด่นในสายอาชีพของคุณ คุณอาจจะทำอาชีพในด้านเฉพาะทางก็ได้ หรือว่ามีความรู้เฉพาะทางด้านใดด้านหนึ่ง ซึ่งเวลาคนที่เข้ามาแล้วก็รู้จักเข้ามาพูดคุยกับคุณเนี่ย เขามองว่า ตัวคุณเองมีประสบการณ์ ตรงจากตัวเองที่คุณฝึกฝนที่คุณทำมาเอง สิ่งที่คุณเจอมาเองอะไรเงี้ย ทำให้เวลาพูดคุยมันดูน่าตื่นเต้นมันดูอยากที่จะ รู้จักคุณมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างนะ คุณอาจจะดูเป็นคนที่วางตัวเป็นด้วย ทำให้ เขาว่าอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรดูเชื่อถือเราอะไรอย่างเงี้ย อยากที่จะ ติดต่อเราอีก อยากที่จะพูดคุยกับเราอีกอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือก ยางมัดผมอันสีฟ้านี้เนาะน่ารักมากเลย แล้วก็วันนี้เป็น pick a card สั้นๆนะคะ ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของไอซ์ด้วยนะ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆให้รับชมกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไป ชม ยางมัดผมกองต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะก็มาถึงคนที่เลือกยางมัดผมสีชมพูนะไหนดูหน่อยซิว่าคนรอบข้างเนี่ยเขามองว่าคุณมีเสน่ห์ในตรงไหนที่ดึงดูดเขานะคะ โอเค เริ่มจากไพ่ใบแรกเป็น Fool Goddess แล้วก็ Exo Kid เอาจริงๆมองว่าสิ่งที่ดึงดูดคนรอบข้างที่เขาแบบว่าอยากที่จะคุยกับคุณแล้วรู้สึกรีแลกซ์กับคุณเนี่ย มันคือการที่คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะอารมณ์ดี อารมณ์ขัน แล้วก็เป็นคนที่หัวไวมากๆนะ ในการที่จะตบมุกโบ๊ะป๊ะหรือว่าอะไรเงี้ย คือมันแบบมันฮา มันมีความสุขในการพูดคุย คุณมีชั้นเชิงในการพูด มีแบบเล่ห์เหลี่ยมอะไรเล็กๆน้อยๆที่คุณเป็นอะไรเงี้ย ซึ่ง ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่มี2บุคลิกก็ได้ที่เหมือนกับภายนอกอาจจะดูแบบนั้นที่แบบว่าอารมณ์ดีมากๆ แต่ว่าพอใครที่เริ่มสนิทกับคุณ เริ่มได้คุยกับคุณนะเขาจะรู้เลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนจริงจัง แล้วก็แทบจะเป็น perfectionist เลยก็ได้ คือเหมือนกับจริงจังในสิ่งที่ตัวเองเป็น แต่ว่าแค่ว่าบุคลิกเราอาจจะดูแบบสบายๆใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วคือไม่เคยพลาดสักอย่าง คุณจะเป๊ะทุกอย่างในดีเทลในการทำงานของคุณ แล้วก็เป็นการที่แบบว่ามีความสุขกับการทำงานอะไรของคุณก็ตาม แล้วก็เวลาคนมองมาเขาจะมองว่า เอ้ย คุณทำงานยากๆ ให้มันกลายเป็นงานที่ง่ายๆอ่ะ หรือว่าในความคิดมันเริ่มตั้งแต่ระบบความคิดคุณเลยว่าสิ่งที่มันเป็นยากๆสำหรับคนอื่นอ่ะ คุณกลับมองว่า เอ้ย ฉันทำได้ ฉันทำได้แน่ๆ อะไรแบบนี้ คือคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็อยู่แบบ คือดูเป็นคนที่มั่นใจมากๆในตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยทำให้มันดูเหมือนกับบางทีอาจจะเป็นคนที่สองบุคลิกไปเลยนะ แบบว่า ในบทที่ว่าแบบสุดโต่งอ่ะ คือบทที่จะเล่นก็คือเล่นมาก ก็คือแบบเอาไปให้สุดทางอะไรแบบนี้ แต่ว่าถ้าคุณเข้าโหมดจริงจังของตัวเองเมื่อไหร่ก็คือคุณก็ไปสุดทางเหมือนกัน แทบจะแบบอยู่คนเดียว นิ่งอยู่คนเดียว นั่งทำงานอยู่คนเดียวไปได้เลยอะไรแบบนั้น แล้วก็คุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ก็ได้ เซนส์ที่ว่าอาจจะไม่ใช่เซนส์ในเรื่อง สัมผัสที่6ก็ได้นะ แต่เป็นเซนส์เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รู้ว่าคนที่เข้ามาในชีวิตอ่ะ คุณจะมีลางสังหรณ์แบบประมาณว่ารู้ว่าเขาต้องการมีเจตนาอะไรอะไรแบบนั้น คือเก่งเรื่องการเข้าหาคนหรือว่าพูดคุยกับคนอะไรเงี้ยแล้วก็จะรู้สิ่งที่เขาต้องการอะไรแบบนั้นค่ะ หรือคุณจะมีเซนส์จริงๆเลยก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้เป็น pick a card สั้นๆเนาะสำหรับคนที่เลือกยางมัดผมสีชมพูนะคะ ต่อไปเดี๋ยวก็เราไปดูคนที่เลือกยางมัดผมสีม่วงกันต่อเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ค่ะก็มาถึงคนที่เลือกยางมัดผมสีม่วงนะคะเดี๋ยวดูหน่อยซิว่าคนรอบข้างคุณเนี่ยมองมาว่าคุณมีเสน่ห์ในตรงไหนที่ดึงดูดคนรอบข้างนะคะ มี Angel Celestant นะคะ แล้วก็ Father ถ้าเป็นผู้ชายเรียกว่าเป็น Family Man เลยได้ไหม แบบดูสมบูรณ์แบบ ดูเป็นคนที่เอาใจใส่ครอบครัว ดูรักครอบครัว ดู อบอุ่นน่ะ ดูเหมือนกับอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจเหมือนเราเป็นคนในครอบครัวของเขาไปเลยอะไรเงี้ยคุณเป็นคนที่ไม่ว่าจะคุยกับใครหรือพูดกับใครอ่ะ มันดูเหมือนกับมีความใส่ใจ มีดีเทลเล็กๆน้อยๆที่เหมือนกับว่า เป็นห่วงเป็นใยหรือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันดูน่ารักอ่ะ มันดูคือคนที่เป็นแม้แต่ไม่ใช่คนที่คุณชอบหรือว่าคนคุยของคุณอ่ะ ก็ยังรู้สึกเหมือนกับเคอะเขินในความ detail ของคุณอ่ะ ซึ่งอันนี้มันเป็นนิสัยจริงๆของคุณเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยคุณเป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้ในแค่ด้านที่ตัวเองทำหรือว่าเฉพาะด้านที่ตัวเองเรียนมาหรือที่ตัวเองสนใจ แต่ว่าคุณนะมีความสนใจในรอบด้านทำให้เวลาคนที่เข้ามาพูดคุยหรือว่าเข้ามารู้จักคุณเนี่ยเขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอะเหลือเชื่อในบางเรื่องที่ว่าแบบชวนคุยกับคุณเรื่องอะไร ก็มีแต่อะไรที่คุณแบบว่าพูดคุยกับเขาได้แบบมีความรู้ที่จะไปสู้อะไรเงี้ย แล้วก็คุณเองอ่ะดูมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็น มีความสุขกับคนรอบข้าง มีความสุขกับคนในครอบครัว มันเหมือนกับเป็นคนที่มีอะไรอะ energy ในด้านบวกเยอะมากๆ แล้วก็ให้พลังบวกแก่ผู้อื่นค่อนข้างที่จะเยอะเลยจริงๆ มันทำให้คนที่อยู่รอบข้างคุณอ่ะเขารู้สึก สบายใจที่จะอยู่กับคุณ แล้วก็เหมือนบางทีคุณอาจจะมีมุมที่เหมือนกับเยียวยาคนอื่นได้เช่นกันนะคะ เหมือนกับเป็นที่ปรึกษาในเรื่องที่คนอื่นเขากำลังทุกข์ใจอะไรเงี้ย คุณก็เหมือนเป็นแรงบันดาลใจดีๆให้กับเขาได้เช่นกันนะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือก ยางมัดผมสีชมพูนะเอ้ยไม่ใช่สีม่วงนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝาก มาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของไอด้วยนะ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆให้ได้รับชมกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ